ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวสุดหลอนและสุดน่ากลัวของผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันบ้างไหมครับ ถ้ายังไม่เคยมาครับ ผมเจซีจะเล่าให้ฟัง ปู่โสมคือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในสมบัติ ซึ่งหากใครคิดจะขโมย ต้องเจอดีและอาจถึงแก่ความตายได้เลยทีเดียว เรื่องราวมันมีอยู่ว่า กลางกรุงเก่าอยุธยา มีวัดหลวงเก่าแก่ ชื่อ wat rajburna ภายในเจดีย์ใหญ่เคยเป็นที่ซ่อนสมบัติมหาศาลของพระมหากษัตริย์ ซึ่งในปี 1957 ได้มีการขุดค้นพบขุมทรัพย์โบราณ แต่ไม่นานก็เกิดเหตุโจรกรรมครั้งใหญ่ สมบัติหลายชิ้นหายสาบสูญ และชาวบ้านต่างเชื่อกันว่า วิญญาณปู่โสมจะถูกปลุกขึ้นมา เพื่อออกตามล่าหาสมบัติเหล่านั้นมาคืน ตั้งแต่นั้นมากลางดึกก็มักมีคนเห็นชายร่างสูงใหญ่ สวมชุดนักรบโบราณ ยืนถือหอกเฝ้าบริเวณเจดีย์เก่า และบางคืนก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ วนไปวนมารอบๆเจดีย์ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ตามตำนานเล่ากันว่า ผู้ใดที่คิดลักขโมยสมบัติจากวัดราชบูรณะ จะต้องพบจุดจบอย่างสยดสยอง หลายคนเจ็บป่วยกระทันหัน บางรายถึงขั้นเสียชีวิตโดยไร้สาเหตุ ชาวบ้านจึงเตือนกันเสมอว่า สมบัติที่ปู่โสมเฝ้าไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป และหากคุณได้ยินเสียงหอกลากไปกับพื้นหินในยามค่ำจงอย่าหันกลับไปมอง เพราะปู่โสมอาจกำลังยืนอยู่ข้างหลังของคุณก็เป็นได้ และหากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆสยองหยองหรือตำนานต่างๆสนุกสนุกน่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ กับช่อง The Legends and Scary Stories by JC เราจะสรรหาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้คุณฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม JC ได้หาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ